สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติสโมสรฟุตบอลเชฟฟีลด์เวนส์เดย์สโมสรฟุตบอลที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และมีประวัติศาสตร์อันยาวนานในวงการฟุตบอลอังกฤษ โดยมีฉายาที่แฟนบอลรู้จักกันดีคือ นกเค้าแมว The Owls จุดเริ่มต้นและชื่อวันพุธ The Wednesday สโมสรก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 4 กันยายน คศ 1867 ณ โรงแรมอเดลฟีในเมืองเชฟฟิลด์ โดยเริ่มแรกไม่ใช่สโมสรฟุตบอลเพียวๆ แต่เป็นสาขาหนึ่งของสโมสรคริกเก็ต The Wednesday Cricket Club ที่มาของชื่อ Wednesday นั้นเรียบง่ายมาก คือสมาชิกของชมรมคริกเก็ต เป็นช่างฝีมือและพ่อค้าที่มีวันหยุดงานในบ่ายวันพุธ จึงใช้ช่วงเวลานั้นในการเล่นกีฬา ต่อมาฟุตบอลเริ่มได้รับความนิยมมากขึ้น จนแยกตัวออกมาเป็นสโมสรฟุตบอลอาชีพในปี 1887 และเปลี่ยนชื่อเป็นเชฟฟิลด์เวนส์เดย์อย่างเป็นทางการในปี 1929 ยุคทองและความสำเร็จในอดีต เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เคยเป็นมหาอำนาจในวงการฟุตบอลอังกฤษ โดยเฉพาะในช่วงต้นศตวรรษที่ 20 แชมป์ลีกสูงสุด พวกเขาคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 เดิมได้ถึง 4 สมัย 1902-04 1928-29 1929-30 แชมป์ FA คัพคว้าชัยชนะในรายการที่เก่าแก่ที่สุดนี้ได้ 3 สมัย 1896 1907 1935 ลีกคัพ 1991 หนึ่งในความทรงจำที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศลีกคัพปี 1991 ทั้งที่ตอนนั้นเวนส์เดย์ยังเล่นอยู่ในดิวิชั่น 2 ถือเป็นสโมสรสุดท้ายจากลีกรองที่คว้าแชมป์รายการนี้ได้ สนามเหย้า Hillsborough Stadium สโมสรย้ายมาอยู่ที่สนามฮิลส์บโรตั้งแต่ปี 1899 เดิมชื่อสนามโอเลอร์ทัน ก่อนจะเปลี่ยนเป็นฮิลส์บโรในเวลาต่อมา สนามแห่งนี้มีความจุสูง และเคยใช้จัดนัดสำคัญมากมาย รวมถึงฟุตบอลโลก 1966 อย่างไรก็ตาม สนามแห่งนี้กลายเป็นสถานที่เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลอังกฤษในปี 1989 เมื่อเกิดการเบียดเสียดของแฟนบอลลิเวอร์พูลในเกม FA คัพรอบรองชนะเลิศ จนทำให้มีผู้เสียชีวิต 97 ราย ซึ่งเหตุการณ์นี้ส่งผลกระทบต่อวงการฟุตบอลทั่วโลก ในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัย ฉายา The Owls นกเขาแมว เดิมทีฉายาของทีมคือ The Blades เหมือนกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่แข่งร่วมเมือง แต่หลังจากย้ายมาอยู่ที่ย่านโอเลอร์ทันในปี 1899 แฟนบอลและสื่อเริ่มเรียกพวกเขาว่า The Owls ตามชื่อย่านที่ตั้งสนาม และในที่สุดสโมสรก็รับเอาคาบลักษณ์ของนกเค้าแมวมาเป็นสัญลักษณ์ประจำทีมจนถึงปัจจุบัน ยุคเปลี่ยนผ่านและสถานการณ์ปัจจุบัน นับตั้งแต่ตกชั้นจากพรีเมียร์ลีกในปี 2000 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ต้องเผชิญกับวิกฤตทางการเงินและการเปลี่ยนเจ้าของหลายครั้ง ปี 2010 มิลาน มันดาริช นักธุรกิจชาวเซอร์เบียเข้ามาซื้อทีมและช่วยกอบกู้สถานะทางการเงิน ปี 2015 ถึงปัจจุบัน คุณเดชพลจันทร์สิริ นักธุรกิจชาวไทย จากเครือไทยยูเนียน เข้ามาเป็นเจ้าของสโมสร โดยมีความมุ่งมั่นที่จะพาทีมกลับขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกอีกครั้ง แม้จะมีความผันผวนต้องตกไปเล่นในระดับลีกวัน แต่ล่าสุดทีมก็สามารถเลื่อนชั้นกลับมาสู้ในศึกแชมเปี้ยนชิพได้สำเร็จ โดยฐานแฟนบอลที่เหนียวแน่น และประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่า 150 ปี เชฟฟิลด์เวนส์เดย์ยังคงเป็นหนึ่งในสโมสรที่มีบารมี และได้รับความเคารพอย่างสูงในเกาะอังกฤษ
นักเตะระดับตำนานและไอคอนของสโมสร สโมสรแห่งนี้มีนักเตะชื่อดังผ่านเข้ามาสร้างประวัติศาสตร์มากมาย โดยเฉพาะในช่วงปี 90 ที่ทีมโลดแล่นในพรีเมียร์ลีก เดวิด เฮิร์สต์ กองหน้าจอมถล่มประตูที่เป็นขวัญใจตลอดกาล เขาเกือบจะได้ย้ายไปร่วมทีมแมนยูไนเต็ด แต่เลือกอยู่กับทีมต่อ มีจุดเด่นที่ลูกยิงอันทรงพลัง คริส วอตเดล ปีกพ่อมดผู้มีเทคนิคแพรวๆ ย้ายมาจากมาร์เซย์และกลายเป็นหัวใจสำคัญที่พาทีมเข้าชิงฟุตบอลถ้วยทั้งสองรายการในปี 1993 เปาโล ดิกานิโอ กองหน้าชาวอิตาลีที่มีทักษะมหัศจรรย์ และอารมณ์ที่ร้อนแรง หนึ่งในเหตุการณ์ที่จำไม่ลืมคือ การผลักผู้ตัดสินพอล อัลค็อกจนล้มคว่ำในปี 1998 โรแลนด์ นิลสัน แบ็คขวาชาวสวีเดนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในกองหลังที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร 2. ยุคสมัยของคุณเดชพล จันทร์สิริ 2015 ถึงปัจจุบัน การเข้ามาของนักธุรกิจชาวไทย เปลี่ยนโฉมหน้าสโมสรไปอย่างมาก ความทุ่มเท คุณเดชพลเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรในปี 2015 โดยเงินประมาณ 37.5 ล้านปอนด์ และทุ่มงบประมาณมหาศาล เพื่อดึงนักเตะชื่อดัง หวังพาทีมกลับสู่พรีเมียร์ลีกให้ได้ภายในปี 2017 วาระครบรอบ 150 ปีสโมสร เชียดพรีเมียร์ลีก ในยุคของกุนซือคาร์ลอส คาวันยาน ทีมเข้าใกล้ความสำเร็จมากที่สุด โดยเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศเพลย์ออฟที่สนามเวมบลีย์ในปี 2016 แต่พ่ายให้กับฮัลซิตี้ไปอย่างน่าเสียดาย 1-0 มรสุมและกฎการเงิน จากการทุ่มงบเกินตัวทำให้สโมสรประสบปัญหาเรื่องกฎการเงิน หรือ Profit and Sustainability Rules จนถูกตัดคะแนนในฤดูกาล 2020 ถึง 21 ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ทีมต้องตกชั้นลงไปสู่ลีกวัน ปาฏิหาริย์แห่งการเลื่อนชั้น 2023 หนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เหลือเชื่อที่สุดเกิดขึ้นในรอบเพลย์ออฟลีกวันฤดูกาล 2022 ถึง 2023 The Miracle of Hillsborough ในนัดตัดเชือกนัดแรก พวกเขาแพ้ปีเตอร์โบโรมาก่อนถึง 0 ประตูต่อ 4 แต่ในนัดที่ 2 ที่สนามฮิลส์โบโร เวนส์เดย์สร้างปาฏิหาริย์ยิงคืน 4 ลูกรวด และเอาชนะในการดวลจุดโทษจนผ่านเข้าชิงได้สำเร็จ ประตูชัยนาทีสุดท้าย ในรอบชิงชนะเลิศที่เวมบลีย์ จอร์จวินแดส ยิงประตูชัยในนาทีที่ 120 บวก 3 พาทีมเลื่อนชั้นกลับสู่แชมเปี้ยนชิพได้อย่างยิ่งใหญ่ ความสัมพันธ์กับเมืองและคู่แค้น Steel City Derby เมืองเชฟฟิลด์ขึ้นชื่อเรื่องอุตสาหกรรมเหล็ก การเจอกันระหว่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดจึงถูกเรียกว่า Steel City Derby ซึ่งเป็นดาร์บี้แมตช์ที่ดุเดือดและเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก แฟนบอลเวนส์เดย์มักจะภูมิใจในความคลาสสิกและความยิ่งใหญ่ในอดีตของทีม ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสโมสรที่รวยที่สุดในอังกฤษก่อนสงครามโลก
5. ความลับและอาถรรพ์ของสนามฮิลส์โบโร สนามแห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่ที่เตะบอล แต่เป็นสนามที่มีเรื่องราวเล่าขานมากมาย ทำไมต้องชื่อฮิลส์โบโร เดิมทีสนามตั้งอยู่ในย่านอัลเลอร์ตัน แต่ในปี 1914 สโมสรตัดสินใจเปลี่ยนชื่อสนามตามชื่อเขตเลือกตั้งในขณะนั้น เพื่อให้ดูมีความเป็นเมืองมากขึ้น ความยิ่งใหญ่ในอดีต ก่อนจะมีโศกนาฏกรรม สนามนี้เคยได้ชื่อว่าเป็นสนามที่ทันสมัยที่สุดในอังกฤษ โดยอัฒจันทร์ฝั่งเหนือหรือ North Stand ที่สร้างในปี 1961 เป็นสนามฟุตบอลแห่งแรก ๆ ในอังกฤษที่มีหลังคาแบบยื่นหรือ Cantilever คือไม่มีเสามาบังสายตาแฟนบอล โศกนาฏกรรมที่เปลี่ยนฟุตบอลโลก หลังเหตุการณ์ปี 1989 ที่ฮิลส์โบโร รายงานฉบับ Taylor Report ได้บังคับให้สนามฟุตบอลทุกแห่งในลีกสูงสุดของอังกฤษ ต้องยกเลิกอัฒจันทร์แบบยืน และเปลี่ยนเป็นเก้าอี้นั่งทั้งหมด ซึ่งจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงนี้มาจากสนามแห่งนี้นั่นเอง 6. เรื่องราวของเจ้าของทีมชาวไทยกับความขัดแย้งที่ดุเดือด การบริหารของคุณเดชพลจันทร์สิริ มีทั้งช่วงที่แฟนบอลรักสุดขีด และต่อต้านสุดตัว โปรเจกต์ชาญสิริ ในช่วงแรกเขาเปลี่ยนโฉมสนาม ติดตั้งจอ LED ขนาดใหญ่ และพยายามสร้างแบรนด์ให้ดูหรูหรา แต่สิ่งที่แฟนบอลจำได้แม่นคือ การเปลี่ยนโลโก้สโมสรในปี 2016 โดยกลับไปใช้รูปแบบดั้งเดิมจากปี 1950 ซึ่งได้รับคำชมมาก ประเด็นเรื่องค่าตั๋ว ในช่วงปี 2023 ถึง 2024 เกิดกระแสต่อต้านจากแฟนบอล หรือกลุ่ม The 1867 Group เรื่องการตั้งราคาตั๋วที่สูงเกินไป จนเกิดการประท้วงในสนามด้วยการขว้างลูกเทนนิสลงไปในสนามเพื่อแสดงความไม่พอใจ
ความใจถึง แม้จะมีดราม่า แต่คุณเดชพลได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของทีมที่สู้มาก เขาเคยประกาศท้าทายให้แฟนบอลที่ด่าเขามาช่วยกันระดมทุนฉายหนี้ภาษีให้สโมสร ซึ่งเป็นประเด็นร้อนแรงไปทั่วเกาะอังกฤษ 7. ยุคพรีเมียร์ลีกที่เคยรุ่งเรือง หรือยุค 90 ในช่วงปี 1992 ถึง 2000 เวนส์เดย์ไม่ใช่ทีมหนีตาย แต่เป็นทีมลุ้นแชมป์ ดับเบิลรองแชมป์ 1993 ในปีเดียวพวกเขาเข้าชิงทั้ง FA คัพและลีกคัพ แต่ที่น่าเจ็บใจคือ แพ้ให้กับอาร์เซนอลทั้งสองนัด ทำให้ปีนั้นพวกเขาได้เพียงแค่รองแชมป์2รายการซ้อน เทรเวอร์ ฟรานซิส ตำนานกองหน้าค่าตัวล้านปอนด์คนแรกของโลก เคยเป็นทั้งผู้จัดการทีมและนักเตะที่นี่ เขาเป็นคนสร้างทีมยุค 90 ให้กลายเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลสวยงามที่สุดทีมหนึ่ง 8. เกร็ดน่ารู้หรือทริเวียที่แฟนพันธุ์แท้ต้องทราบ เพลงประจำสโมสร แฟนบอลเวนส์เดย์จะร้องเพลง Hi Ho Silver Lining ของเจฟเบคก่อนเริ่มเกมเสมอ โดยเปลี่ยนเนื้อร้องเป็น Hi Ho Sheffield Wednesday ซึ่งสร้างบรรยากาศที่ฮึกเหิมมาก สัญลักษณ์นกเค้าแมว นกเค้าแมวบนตราสโมสรไม่ได้มีแค่ตัวเดียว ในประวัติศาสตร์มีการเปลี่ยนรูปแบบนกเค้าแมวมาแล้วหลายสิบครั้ง ตั้งแต่นกที่ดูการ์ตูนตูนจนถึงนกที่ดูดุรันแบบปัจจุบัน การเลื่อนชั้นที่แต้มเยอะที่สุด ในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่ทีมเลื่อนชั้นจากลีกวัน พวกเขาเก็บได้ถึง 96 คะแนน ซึ่งปกติคะแนนระดับนี้ต้องได้แชมป์ลีกแบบนอนมา แต่ปีนั้นการแข่งขันสูงมาก จนพวกเขาต้องไปเตะเพลย์ออฟแทน
9. ศึก Steel City Derby ดาร์บี้แมตช์แห่งเมืองเหล็ก นี่คือหนึ่งในศึกดาร์บี้ที่ดุเดือดที่สุดในอังกฤษ ระหว่างเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ The Owls vs Sheffield United The Blades ความขัดแย้งทางชนชั้น ในอดีตมีการมองว่าแฟนบอลเวนส์เดย์มักจะเป็นกลุ่มคนชนชั้นกลางหรือช่างฝีมือ เพราะวันหยุดวันพุธ ขณะที่ยูไนเต็ดเป็นตัวแทนของกรรมกรโรงงานเหล็กจริง ๆ แม้ปัจจุบันจะแยกไม่ออกแล้ว แต่ความขัดแย้งนี้ยังคงอยู่ในบทเพลงเชียร์ Boxing Day Massacre 1979 เกมที่แฟนบอลเวนส์เดย์จดจำไม่มีวันลืม คือเกมวัน Boxing Day ปี 1979 ซึ่งตอนนั้นทั้งคู่ยังอยู่ในดิวิชั่น 3 เวนส์เดย์ถล่มยูไนเต็ดไปถึง 4-0 ต่อหน้าแฟนบอลกว่า 49,000 คน สถิติผู้ชมสูงสุดของดิวิชั่น 3 ในตอนนั้น จนถูกเรียกขานว่าการสังหารหมู่ในวันแกะกล่องของขวัญ นัดชิงที่เวมบลีย์ 1993 ทั้งสองทีมเคยเจอกันในรอบรองชนะเลิศ FA คัพที่สนามเวมบลีย์ซึ่งเป็นครั้งเดียวที่ดาร์บี้เมืองเชฟฟิลด์ไปเตะกันที่ลอนดอน เวนส์เดย์เฉือนชนะไป 2-1 ทำให้เมืองเชฟฟิลด์ทั้งเมืองแทบจะหยุดหายใจในวันนั้น 10. เรื่องราวของสโมสรฟุตบอลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกในอดีต อาจจะฟังดูเหลือเชื่อในตอนนี้ แต่ในช่วงปลายทศวรรษที่ 1920 เชฟฟิลด์เวนส์เดย์เคยเป็นทีมที่รวยและยิ่งใหญ่ที่สุด ฉายา The Money Bags ในช่วงปี 2928 ถึง 2930 พวกเขาทุ่มเงินซื้อนักเตะด้วยค่าตัวสถิติโลกหลายคน จนคว้าแชมป์ลีกสูงสุดมาครองได้ 2 สมัยติดต่อกัน เกือบตกชั้นสู่ดิวิชั่น 3 ก่อนจะคว้าแชมป์ในปี 1929 เพียงแค่ 2 ปีก่อนหน้านั้น ทีมเกือบจะตกชั้นสู่ดิวิชั่น 3 แต่รอดมาได้ปาฏิหาริย์และก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ลีกสูงสุดในเวลาต่อมา ถือเป็นประวัติศาสตร์การกลับตัวที่รวดเร็วที่สุดครั้งหนึ่ง 11. วัฒนธรรมแฟนบอลและ The Wednesday Band Wednesday มีกลุ่มแฟนบอลที่เป็นเอกลักษณ์มาก โดยเฉพาะวงดนตรีประจำสโมสร The Wednesday Band เป็นสโมสรฟุตบอลทีมแรก ๆ ที่มีวงดุริยางค์สดเล่นเพลงเชียร์อยู่บนอัฒจันทร์ฝั่งตะวันออก East Stand มาตั้งแต่ปี 1993 วงนี้ยังได้รับเกียรติให้เป็นวงดนตรีหลักของทีมชาติอังกฤษในเวลาต่อมาด้วย อัฒจันทร์เดอะคอปหลายคนคิดว่ามีแค่ลิเวอร์พูลที่มีสแตนเชียร์ชื่อคอปแต่จริง ๆ แล้วสนามฮิลส์โบโรก็มีสไปออนคอปที่ใหญ่โตไม่แพ้กัน และขึ้นชื่อด้วยการกดดันคู่ต่อสู้ด้วยเสียงเชียร์ที่กึกก้อง 12. อาถรรพ์เลข 7 และเรื่องแปลกอื่น ๆ 7 ปีที่หายไป มีช่วงหนึ่งที่แฟนบอลล้อกันว่า ทีมมักจะเจอเหตุการณ์สำคัญทุก ๆ 7 ปี ไม่ว่าจะเป็นการเลื่อนชั้น ตกชั้น หรือการเปลี่ยนเจ้าของ นักเตะที่ย้ายไปเป็นตำนานที่อื่น แฟนเวนส์เดย์มักจะเจ็บปวดกับการที่ทีมปล่อยนักเตะดาวรุ่งออกไป แล้วไปดังเป็นพลุแตก เช่น เจมี่วาร์ดี้เคยเป็นนักเตะเยาวชนของเวนส์เดย์แต่ถูกปล่อยตัวออกมาเพราะตัวเล็กเกินไป ก่อนจะไปคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ 13. สถานะปัจจุบันในมือแดนนี่โร กุนซือรุ่นใหม่ ถ้าคุณติดตามผลงานตอนนี้ แฟนบอลเวนส์เดย์กำลังตื่นเต้นกับแดนนี่โรมาก ๆ เพราะเขาเป็นกุนซือที่อายุน้อยที่สุดในลีก 35 ปี เขานำวิธีการฝึกซ้อมแบบเยอรมัน อดีตผู้ช่วยทีมชาติเยอรมันและบาเยิร์นมิวนิกมาใช้ จากทีมที่นอนจมบ๊วยและคะแนนห่างจากโซนรอดตายลิบหลังเมื่อฤดูกาลก่อน เขาสามารถพาทีมรอดตกชั้นได้อย่างเหลือเชื่อในนัดสุดท้าย จนตอนนี้เขากลายเป็นไอดอลคนใหม่ของเมืองไปแล้ว
14. ฮาวเวิร์ด วิลกินสัน ฮาวเวิร์ด วิลกินสัน เป็นชายผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ หากจะถามหาผู้จัดการทีมที่ทรงอิทธิพลที่สุดในยุคสมัยใหม่ ต้องมีชื่อของวิลกินสัน การวางรากฐาน เขาเข้ามาคุมทีมในปี 1983 ขณะที่ทีมอยู่ดิวิชั่น 2 และพาทีมเลื่อนชั้นได้ทันที สไตล์การเล่น เขานำวิทยาศาสตร์การกีฬามาใช้เป็นคนแรก ๆ ในอังกฤษ เปลี่ยนเวนส์เดย์จากทีมโบราณ ให้กลายเป็นทีมที่ฟิต และมีระบบแบบแผน จนพาทีมจบอันดับ 5 ในลีกสูงสุดปี
1986 ความเจ็บปวด หลังจากเขาย้ายไปคุมลีดส์ยูไนเต็ด เขาสามารถพาลีดส์คว้าแชมป์ลีกสูงสุดได้ ซึ่งเป็นกุนซือชาวอังกฤษคนสุดท้ายที่ทำได้ ทำให้แฟนเวนส์เดย์เสียดายมาก เพราะเขาสร้างรากฐานไว้ที่ฮิลส์โบโรเกือบหมดแล้ว 15 วิกฤตการณ์เกือบสิ้นชื่อ 2010 ก่อนที่มิลานมานดาริชจะเข้ามาซื้อทีม เวนส์เดย์เคยเกือบต้องหายไปจากแผนที่ฟุตบอลอังกฤษ หนี้ท่วมตัว สโมสรมีหนี้ค้างชำระกับกรมสรรพากร HMRC กว่า 600,000 ปอนด์ และหนี้ธนาคารอีกมหาศาล คำสั่งยุบสโมสร พวกเขาถูกศาลสูงออกคำสั่งพิจารณายุบสโมสรถึง 3 ครั้งในเวลาไม่กี่เดือน แฟนบอลต้องระดมทุนกันอย่างหนักเพื่อประคองทีมไว้ ผู้มาโปรด ในนาทีสุดท้าย มิลานมาดาริชเข้ามาซื้อสโมสรด้วยราคาเพียง 1 ปอนด์ แต่ต้องแบกภาระหนี้ทั้งหมด ซึ่งเป็นการช่วยเหลือสโมสรให้รอดพ้นจากการล้มละลายอย่างหวุดหวิดเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนเส้นตายศาล 16 เรื่องแปลกของ The Ossie Owl หรือมาสคอตสโมสร มาสคอตนกเขาแซวของทีมมีเรื่องเล่าที่ทั้งตลกและขลัง การเปลี่ยนลุค ในอดีตมาสคอตออสซี่เคยถูกวิจารณ์ว่าหน้าตาน่ากลัวเกินไปสำหรับเด็กๆ จนสโมสรต้องปรับโฉมใหม่ให้น่ารักขึ้น ความเชื่อ แฟนบอลรุ่นเก่าบางคนเชื่อว่า หากนกเขาแซวปินตอนมาเกาะที่หลังคาสนามฮิลส์เบอโรในคืนก่อนแข่ง ทีมจะมีโชคใหญ่ ซึ่งมีการบันทึกภาพนกเขาแซวปินตอนมาเกาะสนามบ่อยครั้งในฤดูกาลที่ทีมทำผลงานได้ดี 17. สนามฮิลส์เบอโรกับห้องเปลี่ยนชุดทหารที่อาถรรพ์ นักเตะทีมเยือนหลายคนเคยให้สัมภาษณ์ว่า ห้องแต่งตัวทีมเยือนที่ฮิลส์เบอโรมีความกดดันสูงมาก ความแคบและเก่าแก่ ในยุคก่อนสนามฮิลส์เบอโรจงใจออกแบบให้ห้องแต่งตัวทีมเยือนดูอึดอัด และอยู่ห่างจากอุโมงค์ทางออก เพื่อสร้างความล้าและกดดันทางจิตวิทยา เสียงเชียร์จากด้านบน เนื่องจากอัฒจันทร์ถูกสร้างทับเหนือห้องแต่งตัว เสียงฝีเท้าและการกระทืบพื้นของแฟนบอลเวนส์เดย์จะดังสนั่นลงไปข้างล่างทำให้ทีมคู่แข่งรู้สึกเหมือนสนามกำลังจะถล่มใส่ 18. ผู้เล่นนกขมิ้นที่กลายเป็นนกเขาแซวกรณีแกรนท์โฮลต์มีนักเตะหลายคนที่ย้ายข้ามฝั่งระหว่างสโมสรที่เป็นคู่แข่งกัน แต่กรณีของเวนส์เดย์ที่ตลกที่สุด คือการแย่งตัวนักเตะกับสโมสรอื่น ๆ ในภูมิภาคยอร์กเชียร์ สโมสรนี้ขึ้นชื่อเรื่องการคว้าตัวนักเตะเก๋ามาชุบตัวใหม่ และมักจะทำได้ดีเกินคาด เช่น การดึงนักเตะในช่วงปลายอาชีพมาสร้างชื่อใหม่ จนแฟนบอลมีคำพูดติดตลกว่า ถ้าคุณอยากได้ชีวิตใหม่ ให้ย้ายมาอยู่ที่ฮิลส์เบอโร
19. บทเพลง EIEIEO นอกจากเพลงหลักแล้ว แฟนเวนส์เดย์มีเพลงเชียร์สั้นๆ ที่มักจะร้องเวลาชนะขาดคือ EIEIEO Up the Football League We Go ซึ่งเพลงนี้จะถูกร้องพร้อมกับการกระโดดกอดคอกันทั้งอัฒจันทร์ เป็นภาพที่สวยงามและทรงพลังมาก